ซึ่งรับบัญชามาจากท่านนายก
ล่าสุดยากน้ำหมอตัดไหมพี่น้อง
ปุรยศเยียสกุลนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย
เบอร์สถานที่
นะแล้วก็ท่านรองนายกสามท่านนะครับท่านรองอลงกรณ์นชตะเมธีท่านรองสังวานริมเขาใหญ่แล้วก็ท่านรองวัชโรนวภาตรี นะครับแล้วก็ท่านสมาชิกสมามาจากสกลนคร คนพี่ประภัยบุตรสาร โลกหลานหลวงพ่อพระไสยที่สำคัญก็คือเป็นลูกหม้อ นะครับเคยบวชเรียนเขียนอ่านเคยพึ่งใบบุญเคยพึ่งบารมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราช
จะอ่อนเนาะ
รัตนาลงกรณ์หรือว่าท่านเจ้าคุณน้อย นะครับเมื่อถึงเวลาอันสมควรก็เดินทางกลับมารอในส่วนของพระคุณเจ้าตอนเย็นนะครับ
อ่ะ
ในส่วนของพระคุณเจ้าตอนเย็นโดย
แอลกอฮอล์ ตัว
ท่านพระครูภาวนาธรรมโคสิทธิ์
ล่าสุด ยากน้ำหมอพี่น้องเอ้
หรือว่าท่านพระครูเดชนะเจ้าคณะอำเภอเมืองหนองคาย
ย เหนื่อยหลาย น้ำบุญยิ่งดวงพยอมพี่น้อง
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดภูมิใจพระรามหลวง
ทำน้ำบุญยิ่งพี่น้อง
ก็จะมาต่อ ในช่วงที่พาพี่น้อง
ขอแอลกอฮอล์หมอละบาดเนี่ยเอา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 
ศิษยานุศิษย์เวียนเทียน
ก็ได้ร่วม
ยากบ่มุตว่า
ได้ถือได้ปฏิบัติโดย
โพดบ่พี่น้องเอา ย่างอ้อมวัดอยู่ค่ะหาหมองตัดไหม ข่อยว่าจงข่อยว่าจงไว้มันออกหาคือทั่วงอกนี่โลด
มันบ่พาข่อยไปหรอกพี่น้อง
เอากระไฟเอากระไฟจูดเอาคือขนบึ้งนี่แหม
ปลาคัก
แขนบนเส้นได้ทุกวันทุกวัน
ยากน้ำเขาไปทั่วทีบทั่วแดนพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ยากจำทุกคนบนโลกใบนี้บัดนี้สิยากข่อยเป็นผู้ตัดไหมให้ได้บานนี่
เอาตัดมือนี่เตี๋ย
ข่อยนี่สิตัด
เอาแม่เอาแม่
เพราะว่าย่างไปหาคลินิกใดเขาก็บ่เปิดตัว
โอเค
ไปหาหมออยู่จุดปฐมพยาบาลเขาก็บ่เปิดตัวไปหาไปหาหมออยู่หมองอัน ไปหาปอเต็กตึงเขาก็บ่ยอมตัดให้ไปหาหมออยู่จุดปฐมพยาบาลขณะเขาเป็นหมอแท้ๆเขาก็บ่ตัดให้
เอาตัดเองเป็นเลยสิ
เออนี่ล่ะ